สวัสดีค่ะอยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ ในที่สุดและแล้ว เราก็เกี่ยวข้าวนาเราเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี หลังจากที่อยู่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เจ็ดวันเต็มๆ นี่แหละค่ะ แล้วก็ให้สุดท้ายแล้วค่ะ ซ่อมไปซ่อมมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็อยู่โตละจ้ะ อยู่ตัวแล้ว ตอนนี้คือนิ่งอิงติ้งเกี่ยวได้สามไฮนี่ อันนี้นำสี่ไฮแบบติดๆแบบแล้วท่านใดเป็นเอียงเลย เยี่ยมค่ะ สุดยอด แจ๋วจะได้ไปหารับจ้างหาเอาเงินนะ นี่นะคะ ยิ่งกว่าห้านหมอลำอีกคนมาดูเกี่ยวข้าวนู่นกับตากล้อง อันกับตากล้อง นี่กับตากล้อง อันนี้คือกลับไปแล้วบางส่วนนะคะ รถหนุนจอดยาวไปนู่นเลย <laughs> เสร็จแล้วค่ะสัปเหร่อสู้สู้สัปเหร่อสู้ตาย พอซูมเข้ามาใกล้แล้วทำไมมันมัวจัง อะไรอะตอเหรอ อุ้ยน้ำมันเหรอ สายน้ำมันแตก
โอ้ยหล่าเอ้ย
นี่แม่อีกเทื่อเดียวสองเทื่อ
ไม่น่าเชื่อครับ อาจารย์เจ้าใส่คาถาอย่าง เจ้าใส่คาถาไหน
คาถาผีสุก
โอ้ยทีแล้วแล้วนี่แม่นี่แม่นี่แม่ แก้วว่าแล้วซ้ำ
คือพวกปิดฝาท้ายล่ะ
อ้าวอันนู้นไปฟ้าไทยกับว่าปิด
ฝาท้ายฝาท้าย ยังฝู
น้ำมัน
มัน
สายน้ำมันแตกอีกแล้ว
สายพานเป็นก็เป็นไหมดีเนาะ
สายพานไหมอย่าง
บอสายพานไหมแต่บ่เปี้ยก็เกี่ยวบ่ได้ดอกโยกอยู่นี่แหละ
ดีว่าเขาเปลี่ยนไหมแล้วมันสูดีวะ
ดี
เนาะ
แต่ว่าเจอน้ำมันอีกแล้ว
มันเป็น
เปลี่ยนอีก
ซื้อเปลี่ยนน้ำมันอีกแล้ว
มันฮ้อน มันฮ้อนบ่
เจ้าซื้อมาจากสิน
เส้นเดียว
โอ้ยแก้วคือเพิ่งซื้อมาสองเซน ถ้าซื้อมาสองเซนเขาถอดเซนนี่จุ่มน้ำไว้แช่น้ำไว้แวบไปเลย
เกี่ยว
โอ้ย
มันย่องบ่ได้เลยตีรถท่านี่
มันย่องมาได้
ก็ยังว่าอย่าย่องไผย่อง
โอ
พูน้บอกว่า
ยย่องไปอยากย่อด่าซับเปลือดม
บอกแซมอีกแล้วเออ
บอ
ไป
เนี่ยมาของน้ำได้เยอะมันฮ้อน
กว่า บอกว่าอย่าไปยกโป้ให้
โอ้ยเดี๋ยวป่วย
ห้ามยกโป้ห้ามตบมือห้ามหยองนะคะรถคันนี้
เออ นี่จุดกับพวกอะไรก็เป็นยังไงแล้ววะตัวนี้
ฮะ ไปอัง น่าไปเกี่ยวไปเกี่ยวหน้านั่นบ่ สายนี่มันหลุดซื่อๆเดี๋ยวน็อตมาขันก็ใส่ได้ลูกพี่
โอ้ยสายน้ำมันแตกซื้อพระท่านได้ห้างดอก ไผออกรถคันใหญ่
โอ้ยหน้าเดียวไหม เดินเนี่ย ถือกินแล้วถือกิน
กำลังย่องว่าสิเลี้ยวแล้ว บอกว่าจะย่องจะย่อง
บอกว่าอย่าย่อง เดี๋ยวสิเขียนป้าย
ไปสิไปใส่กันไป
ที่เขียนป้ายจะพูดแล้วเด้อว่าถ้ามาทายห้ามย่อง
เออ
ไผย่องบ่ให้ทาย
ห้ามย้อง
ไผย่องออกไปเลย
ย้องมาดิ
ห้ามย้อง ใครก็ได้มามานี่แล้วก็ห้ามย้องครับ เออทำ
อามยกโป้ใส่
บอ
ปิดสวิตช์เนี่ยลูกพี่
ตื่นมันสิตื่น
แบตเม็ด มันสิตื่น จะเล่นเขาเกี่ยวหัดใส่หรอ เนาะ
ฮะ
จะเล่นเขาเกี่ยวหัด
เขาเกี่ยวแล้วสามดงแล้วพี่เจริญ
<laughs> ของเราไม่รีบของเราไม่รีบ ไปรถ
เกี่ยวนี่ละหน้าเจ้าละมือ
เกี่ยววะเจ้าก็ เกี่ยววะ
เกี่ยว
เงิน คือเก่า
กับทงนั่นน้ำ
ไอ้
ทงนั่นแต่ว่าจะเอาขั้นพุ่นขึ้นไม่เกี่ยว
ตรงไหน
ทงหน้าพุ่นไหม
เออบอกคนเกี่ยวลงตอนเช้าบ่ได้บ่
บ่ได้ดอก
ไม่ยัง
มันต้องไล่ก่อนเอาหันจังสิขึ้นมา
โอเค
เพราะเกี่ยวแท้แหละจะ
เอออยากให้เขาหนีก่อนน่ะ
บ่หนีบ่หนีคอยรับปากว่าบ่หนี
เออ
แต่นี้เขา บ่หนี
ให้เกี่ยวเข้าก่อนนี่มันขึ้นสะพานมัน
พูนมันไปลงหนาลงสีพุ่นเนาะ
ไอ้ เขาขึ้นแล้วแล้วมันนี่เขาอีแล้วเลยนี่
ฟังพี่ดิ
เออแล้วกันมืออื่นก็ไปขามไม่ผิด
ฟังพยพรไหม
เออ
เออนั่นล่ะ
ก็ลงเข้าก่อน
บอกกับมืออื่นกับสิย่างมาหมองหน้าพญาซ่านมาลง
ไอ้ ยามมาใส่ก็ ใส่ผีก็จะบ่ลงสะพานทีบ่
บ่
ลงไหน
กะขึ้นมองหน้าพญาซานขึ้นมาหน้ามีจูบมาหันเลย
นอน